สวัสดีทุกคนนะครับสำหรับวันนี้เราก็มาอยู่กันกับการ์ตูนเรื่อง Chainsaw Man และสำหรับเนื้อหาของเราในคลิปนี้เราก็จะมาอัปเดตมังงะตัวเต็ม Chainsaw Man ในตอนที่ 221 นะครับจากในตอนที่แล้วเชนซอแมนได้กินปีศาจความตายไป แล้วก็ได้เข้าต่อสู้กับปีศาจสงครามหรือโยรุแล้วโยรุเนี่ยก็ได้ทำการเปลี่ยนรัฐมิชิแกนให้กลายเป็นอาวุธของเธอนะครับซึ่งพอไปมาในตอนนี้เราก็จะเห็นรัฐมิชิแกนนะครับพังทลายเละเทะไปหมดนะครับผมรวมกันกลายเป็นอาวุธให้กับปีศาจสงคราม ส่วนผู้คนในรัฐมิชิแกนเนี่ยก็ยังไม่ได้หายหรือว่าตายไปในทันที พวกเขาเนี่ยก็ได้กระเด็นลงมานะครับพอเมืองมันหายไปแล้วมันก็มีแต่ทะเลสาบเป็นน้ำอะไรแบบนี้ พวกเขาเนี่ยก็งงๆนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้น โยรุเนี่ยได้ทำการเข้าสู้กับเชนซอแมนนะครับผมแล้วดาบที่เธอได้มาเนี่ยเป็นดาบรัฐโอริกอนนะครับซึ่งก็เป็นอีกรัฐหนึ่งของอเมริกา ซึ่งก็ฟันเชนซอแมนจนตัวขาดครึ่ง เธอเนี่ยก็มั่นใจว่าชนะได้แล้ว แต่ทว่าเชนซอแมนก็ประกอบร่างกายฟื้นฟูกลับขึ้นมาใหม่ทำให้เธอเนี่ยรู้สึกว่าขนาดนี้แล้วมันยังไม่ตายอีกเหรอ และเชนซอแมนเนี่ยก็ได้เข้ามาโจมตีเธอ เธอก็ป้องกันการโจมตีนะครับแล้วก็ได้ถามเชนซอแมนว่านายกินอะไรเข้าไปน่ะเชนซอแมนเดี๋ยวก่อนสิแบบนี้การต่อสู้เนี่ยมันก็ไม่มีวันสิ้นสุดนะเซ่และตอนนี้โยรุก็ได้ทำการตะโกนบอกนะครับว่าทุกคนในรัฐโอริกอนช่วยแบ่งพลังให้ฉันด้วย และตอนนี้เราก็จะเห็นผู้คนในรัฐโอริกอนนะครับค่อยๆ หายไปทีละคน 2 คนเพื่อไปเป็นพลังให้กับปีศาจสงคราม และโยรุก็ได้ทำการใช้โอริกอน slash โจมตีไปใส่เชนซอแมนนะครับก็ฟันเฉือนไปไม่รู้กี่ครั้งต่อกี่ครั้งแต่เชนซอแมนเนี่ยก็ฟื้นฟูกลับขึ้นมาใหม่ได้เสมอทำให้ตอนนี้โยรุเนี่ยรู้สึกว่าต้องใช้ไม้ตายแล้ว เธอบอกว่านี่จะเป็นการโจมตีครั้งสุดท้ายแล้วนะเชนซอแมนนี่คือไม้ตายของฉัน และตอนนี้เธอเนี่ยก็ได้ทำการเปลี่ยนคนทั้งรัฐเวอร์จิเนียเลยนะครับผมให้กลายเป็นพลังของเธอ ซึ่งคนรัฐเวอร์จิเนียในตอนนี้เนี่ยก็กำลังชมถ่ายทอดสดภาพนิวเคลียร์ที่พวกเขาเนี่ยไปบึ้มใส่สหภาพโซเวียตกำลังโห่ร้องดีใจกันอยู่ ตอนนี้ก็หายไปทั้งรัฐเลย แล้วก็มาเป็นพลังให้กับโยรุนะครับมาอยู่ที่หมัดข้างขวา ซึ่งโยรุบอกว่านี่คือหมัดระเบิดพลังนิวเคลียร์แล้วก็โจมตีระเบิดเข้าใส่เชนซอแมนไปแบบเต็มๆนะครับซึ่งเมื่อโจมตีใส่ไปแล้วเนี่ยตอนนี้เราก็ได้เห็นลำแสงระเบิดที่รุนแรงมากๆ แบบที่ไม่เคยมีมาก่อนนะครับผมจนทุกอย่างขาวโพลนบ้านเมืองพังทลายเละเทะไม่เป็นท่าแล้วก็เป็นอันจบไปนะครับสำหรับเชนซอแมนในตอนที่ 221 ซึ่งเรียกได้ว่าในตอนนี้คือเหมือนโลกจะแตกหรือเปล่า เพราะว่าปีศาจความตายโดนเชนซอแมนกินไปแล้วฆ่ายังไงก็ไม่น่าจะตาย แล้วคือโยรุในตอนนี้เนี่ยเอาทุกอย่างที่ทำได้ก็คือเปลี่ยนรัฐอเมริกาผู้คนในอเมริกาให้กลายเป็นอาวุธของเธอนะครับแล้วก็หมัดสุดท้ายเนี่ยเป็นท่าไม้ตายของเธอ นั่นก็คือเปลี่ยนผู้คนในรัฐเวอร์จิเนียนะครับให้กลายเป็นหมัดพลังงานนิวเคลียร์แล้วก็ซัดตูมไปอย่างที่เราเห็นนะครับผมว่าความรุนแรงเนี่ยคือมันระดับกดนิวเคลียร์โจมตีใส่เชนซอแมนไปแบบตรงๆเลย ก็ต้องมารอติดตามกันต่อไปหลังจากนี้ว่าโลกที่ไม่มีความตาย แล้วการต่อสู้ที่ไม่มีจุดสิ้นสุดเนี่ยมันจะไปลงเอยยังไง ก็จะมีประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปของเราในวันนี้ ก็ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆชอบก็ขอฝากกดไลค์ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจ ในการทำคลิปต่อไปของผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปต่อไปสำหรับในวันนี้ก็สวัสดีครับ